สวัสดีค่ะ Kru Kea จาก เค ซี AligN Pilates นะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมา ทำการเคลื่อนไหวแบบสบายๆ flow ไปนะคะ หลังจากที่อาจจะเดินมาเยอะๆ หรือนั่งมานานๆ หรือว่ารู้สึกเหนื่อยล้าก็ตามนะคะ ลองค่อยๆใช้การเคลื่อนไหวไปพร้อมกับลมหายใจนะคะะก่อนอื่นนะคะ เราก็นอนเลยนะคะหันหน้าเท้ามาทางด้านนี้ ทำการเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณหลังของเราม้วนเข้าและดันออกก่อนนะคะ ปึ๊บ ไปค่ะ ม้วนเข้าและดันออกนะคะ push นะคะ รู้สึกเหมือนมีใครมาช่วยอยู่นะคะ <laughs> อ่าคราวนี้นะคะ เราก็จะเกร็งจากที่ก้นของเราค่อยๆหมุนก้นขึ้นนะคะ นะคะ ค่อยๆขึ้นไปแล้วให้รู้สึกว่าบริเวณหลังล่างยังมีการคลายนะคะ ไม่ต้องแอนขึ้นไปเยอะนะคะ ให้มีการยืดเปิดจากตรงนี้ แล้วก็ไล่ลง ช้าๆ ไปค่ะ ไปกับลมหายใจค่อยๆไล่ลงไล่ลงทีละข้อช้าๆ เกร็งขาในกับก้นเอาไว้นะคะ ให้ลง ทำแต่ละท่าประมาณสัก ห้าถึงหก ทีนะคะ ให้เรารู้สึก ไปแต่ละจุดก่อนนะคะ ทีละเรื่อยๆ แล้วเราค่อยๆเปลี่ยนท่าทีหลัง ไปค่ะ อีกสักสองครั้งนะคะ คราวนี้นะคะก็มีการใช้แขนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ค่อยๆหมุนก้นขึ้นไปพร้อมกับยกมือขึ้นยืดขึ้นนะคะหายใจเข้า ไล่หลังลงค่อยๆไล่มือลงกลับมานะคะหลังลงติดมือก็ลงมาให้ติด ไปค่ะค่อยๆไล่ขึ้น แล้วก็ไล่ลงช้าๆ ไปค่ะ เกร็งจากหน้าท้องขาแล้วก็ก้นนะคะ ถ้าเกิดใครทำในวิดีโอแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจตรงไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาถาม Kru Kea ได้เลย หรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่าเอ๊ะเรารู้สึกตรงนี้ใช่หรือเปล่านะคะ หรือทักเข้าไปใน message นะคะ ในส่วนของ YouTube หรือว่า Facebook นะคะ ได้หมดเลยนะคะ การเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง แขนขาหลังบน บริเวณหัวไหล่ที่มีการได้ยืดได้ทำก็ให้มีการดึงเข้าและออกเก็บดีๆ อีกสักสองทีนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย บริเวณขากับก้นเราจะต้องรู้สึกแล้วนะคะ ถ้าเราสามารถรู้สึกขาในได้ด้วยก็ดีเลยนะคะ เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมา นิ้วเท้านะคะที่อยู่นะคะ ก็ให้ติดบริเวณแผ่นแมทเอาไว้นะคะ ตอนที่เราขึ้นแล้วลงให้เท้าเราเนี่ยไม่เพเยอนะคะ ให้พยายามกดแล้วติดเอาไว้ อ่ะ คราวนี้พอได้แล้วสักระยะหนึ่งนะคะ ลอยขาขึ้นมานะคะ เปิดเก่งหน้าท้องดีๆ หายใจเข้า ให้เจ้าค่อยๆเอาเท้าของเราลงไปแท็บ ปึ๊บ แท็บ ไปค่ะ ตอนที่เราแท็บเนี่ย ให้เราเก่งหน้าท้องไว้เยอะๆ เพราะว่าบริเวณหลังนะคะ หลังล่างอาจจะอยากทำงาน ฉะนั้นให้เก่งจากกล้ามเนื้อแกนกลาง เช่นเดิมนะคะ สำหรับใครที่ตึงที่คอนะคะ ในท่านี้นะคะ ก็ให้เอาหมอนหรือว่าผ้าบางๆนะคะ ที่ support คอมาวางรองได้ที่บริเวณศีรษะ ทำอีกสัก สองสาม ทีนะคะ ตอนนี้นะคะ พยายามเอาให้แน่ใจว่าหลังล่างไม่ทำงานนะคะ ถ้ารู้สึกว่าหลังล่างจะทำงาน ให้บริเวณเท้าที่ลงไปแทนที่จะแตะนะคะ ลงไปแค่นี้ก็พอ แล้วก็ดึงเก็บนะคะ นี่เป็นออปชันนะคะ สำหรับใครที่เริ่มอาจจะรู้สึกว่า โห พอทำไปเรื่อยๆหนังล่าง อาจจะรู้สึกอยากจะมาเพราะว่าตึงอยู่ก็ได้ ก็ทำแค่นี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แค่เกร็งจากหน้าท้องแกนกลางนี่คือ โกนะคะ จุดที่เราอยากให้แข็งแรง ปึ๊บ คราวนี้ก็ค่อยๆวางเท้าลงไปทีละข้าง คราวนี้ดึงขาของเราเข้ามา ก็ไปที่หลังขานะคะ ปึ๊บ ดึงเข้ามาเล็กน้อย แล้วก็ผ่อนออก ดึงเข้ามา แล้วก็ผ่อนออก ให้รู้สึกว่าหลังล่างยืดนะคะ ค่อยๆทำความรู้สึก ตอนที่เราดึงเข้ามาพยายามไม่ต้องดึงเข่ามาหาหน้าอกเกินไปนะคะ พยายามดึงเข้ามาและพยายามให้บริเวณหลังล่างกับบริเวณพื้นที่ช่องตรงท้องตรงเนี้ยทำให้จินตนาการเหมือนว่าเรามีลูกบอลอยู่ มีลูกบอลที่เราอยากจะบีบลูกบอลอยู่ คือไม่ได้ข้างหน้าไม่ได้เป็นแผ่นแบนๆนะคะ เราไม่ได้ดึงเข้ามาให้ติดแบบนี้นะคะ เราให้เหมือนมีลูกบอลอยู่เพื่อให้บริเวณท่อนหลังล่างมีการโค้งมากขึ้นไปจนถึงเอวนะ ปึ๊บ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทำอีกท่าที่จะช่วยอาจจะคลายหลังล่างขึ้นมาด้วยและยังใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ ยกขากลับขึ้นมานะคะ ปึ๊บ มือจับที่ขานะคะ ค่อยๆเดินมือของเราขึ้นไป ไล่มือของเราลงมา เดินมือขึ้น ไล่ลง ทำความรู้สึกไปค่ะ เก่งจากหน้าท้องยืดนะคะ ปึ๊บทำไปสัก สี่ห้า ทีก็พอคราวนี้ลองเปลี่ยนขานะคะ พอไอ้ก็เฟกเท้าสักเล็กน้อยก่อนได้เนาะ ก็เดินท่านี้จะต้องรู้สึกถึงหน้าท้องแล้วก็ขาในการยืดด้วยนะคะ อีกสักสองทีวางลงค่ะคราวนี้นะคะ อันถัดไปนะคะ ก็ให้เรานะคะ เก่งหน้าท้องของเราไว้ดีๆ ปึ๊บ ลอยขากลับขึ้นมาใหม่นะคะ ทั้งสองข้างเลย เตะขาข้างหนึ่งขึ้นไปนะคะ จับขาไว้ เปลี่ยนขาข้างหนึ่งลงมา ปึ๊บ ดึงขา หนึ่ง สอง สลับข้าง หนึ่ง สอง ทำช้าๆ หนึ่ง สอง ขณะที่เราดึงขาก็พยายามดึงตัวขึ้นมาด้วยเล็กน้อย นะคะ หนึ่ง สอง หายใจไว้นะคะ อีกสักทีหนึ่ง แล้วก็ดึงเข่ากลับเข้ามา วางเท้าของเราราบๆนะคะ ปึ๊บ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกค่อยๆโค้งหลังนะคะ ดึงตัวของเราขึ้นมา ช้าๆ ถ้าใครขึ้นไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นมาเท่าที่ได้นะคะ แล้วก็ลงไปนอนนะคะ ไม่ต้องฝืนนะ พอบางครั้งถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรเนาะ ขึ้นมาสมมติบางคนขึ้นมาได้เท่านี้นะคะ ก็ค้างท่าไว้แบบนี้แป๊บนึง แล้วก็ลงตัวลงไป แต่ถ้าเกิดใครที่ขึ้นได้ ก็ขึ้นมายืดออกไป นะคะ เราคลิปทุกอย่างให้ค่อยๆ flow ไว้นะคะ ขึ้นได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นได้ทุกคนเนาะ ให้โฟกัสไปที่ว่าเรารู้สึกบริเวณหลัง บนหลัง หน้าท้องนะคะ และหลังล่างไม่รู้สึก บางคนขึ้นได้เท่านี้แล้วรู้สึกไปไม่ได้แล้ว ก็ค่อยๆลงไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ขึ้นได้ก็ขึ้นมาเก่งหน้าท้องขึ้นไป นะคะ สิ่งสำคัญคือ การทำอย่างถูกต้อง ไม่ฝืนร่างกายในการดึงกล้ามเนื้อจากตรงอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นการดึงกล้ามเนื้อจากหลังล่างขึ้นมาช่วยเพื่อดึงตัวเองขึ้น เพราะถ้าทำแบบนั้นเนี่ย กล้ามเนื้อเนี่ย ก็จะมีการจำคนละแบบนะคะ ให้เรา เอ่อ เรียกว่าโฟกัส นะคะ ของวันนั้นๆของเรา ว่าเออเราขึ้นได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ แต่เรายังรู้สึกไปที่โกของการเคลื่อนไหวว่าหน้าท้องมากล้ามเนื้อ เอ่อ บริเวณขาบริเวณแขน มาอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ละ อ่ะ คราวนี้เราค่อยๆลงไปนะคะ เปิดมือขึ้น แค่นี้นะคะ เราก็จะนอนตะแคง ค่อยๆโฟล์ด้วยกันนอนตะแคงก่อน อาจจะทำท่าแบบสบายๆนะคะ นอนตะแคงทำความรู้สึกไปง่ายๆก่อน สไลด์มือออกไป ปึ๊บ เปิดมือออก แล้วหงายไปทางด้านหลัง คอเราอยู่นิ่งๆ ไปค่ะ หายใจ สักสองสามทีพอค่ะ สไลด์มือ เปิด สะโพกเราไม่ได้ไปตามนะคะ เกร็งจากหน้าท้องของเราไว้ แล้วดึงปิดสไลด์มือกลับเข้ามา อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วดึงปิด กลับเข้ามาค่ะ ท่านี้เอง หันตะแคงไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหยียดแขนออกไป ค่ะ ทุกอย่างลำตัวตั้งตรง สไลด์มือ เปิดออก เปิดไปด้านหลัง ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ดึงมือเก็บ กลับเข้าไป สองถึงสามทีพอค่ะ คราวนี้นะคะก็ค่อยๆลุกกลับขึ้นมา ปึ๊บ นอนคว่ำนะคะ เราจะนอนคว่ำมาก่อน คราวนี้เนี่ยตอนที่เรานอนคว่ำนะคะยังไม่ต้องทำอะไรมากหน้าท้องของเราดึงสะดือกลับขึ้นไป บริเวณแขนกับหัวไหล่พยายามให้ตรงกันไว้ แยกขาจากกันเล็กน้อยเพื่อให้หลังล่างเราได้มีการผ่อนคลายได้บ้างหน้าขาติดเอาไว้ เกร็งจากหน้าท้องนะคะอ่ะคราวนี้เราจะยกตัวขึ้นมา โดยการที่กางนิ้วมือขวางๆค่อยๆยกจากบริเวณข้อศอกนะคะขึ้นมาไม่ต้องเยอะมาก แค่นี้พอ มองไปทางด้านหน้าเล็กน้อย โฟกัสที่หน้าท้องกับหลังบน แล้วก็ผ่อนลงไป จริงๆขึ้นมาไม่ต้องเยอะมากแต่ให้เกร็งให้ถูกจุดนะคะเกร็งจากบริเวณหน้าท้องกับหลังบนให้ใช้งานแล้วก็หลังแขนเราลองดูว่าความรู้สึกอยู่ที่ตรงไหน สมมติเราขึ้นมาได้เท่านี้เราขึ้นแค่นี้แล้วเราเกร็งค้างเอาไว้ บางครั้งเนี่ยทำแค่นี้อ่ะอาจจะรู้สึกมากกว่าการเหยียดแขนตรงเลยด้วยซ้ำ นะคะเอาแค่นี้พอได้ แล้วก็ลง ไปค่ะ ลองดูนะคะว่าจริงๆแล้วพิลาทิสเนี่ย น้อยแต่มากเนี่ยนะคะคือยังไง ขยับเล็กๆ รู้สึกไปทีละจุด จำความรู้สึกอันนั้นเอาไว้ แล้วก็เก็บลง ไม่ฝืนร่างกายตัวเอง ทำอย่างมีสตินะคะ มาอีกสักสองทีหายใจเข้าก่อน ตึก อีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉะนั้นของ Kru Kea เนี่ยทำแค่นี้ก็รู้สึก ทั้งตัวเหมือนกัน เพื่ออะไร เพื่อเกร็งกล้ามเนื้อแต่ละจุด ขึ้นมาใช้ แล้วก็ผ่อน ท่านี้นะคะ ถ้าเกิดเรานอนคว่ำบางครั้งเนี่ย แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้หลังล่างก็จริง แต่บางครั้ง การตึงหรือการไปใช้ โดยเล็กๆน้อยๆโดยที่เราไม่ทราบก็เป็นไปได้นะ ก็ ให้เราตั้งไว้แบบนี้นะคะ วิธีการยืดของ Kru Kea เนี่ยก็จะตั้งเข่าไว้แบบนี้ แล้วก็โก่งตัว นะคะ ปึ๊บ เปิดหัวไหล่ให้กว้าง โดยที่มือของเราวางไว้นี้ ยืดจากหลังล่างนะคะ อาจจะค่อยๆเหยียดแขนออก นะคะ Kru Kea จะไม่ได้ดึงก้นไปหาทับส้นเท้าซะทีเดียวเนาะ จะมีพื้นที่ไว้เล็กน้อยเพื่ออะไร เพื่อให้มีการเกร็งจากหน้าท้องในการขณะที่เรายืดไปด้วยเนาะ ก็จะเป็นความรู้สึกคนละแบบกับการยืดแบบลงไปสุดแบบนี้นะคะ ก็ดีคนละแบบอะค่ะ ยืดซะหน่อยนะคะ แล้วก็ดึงกลับมา นะ ก็ สิ่งสำคัญก็คือว่าตอนที่เราเนี่ย เหนื่อยล้ามาจากการทำงานอยู่แล้วเนี่ย ฉะนั้นได้มาขยับร่างกายบ้างเล็กๆน้อยๆ ซึ่งประมาณ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาทีบ้าง โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปหรือมันยากจนเกินไป ก็อยากให้หลายๆคนนะคะ เริ่มเอาตัวเองนะคะ มาดูแลตัวเราเอง แล้วก็ค่อยๆทำการเคลื่อนไหวทีละเล็กทีละน้อยไปด้วยกัน เปิดวิดีโอของ Kru Kea นะคะ แล้วก็ลองทำตามไปด้วยกัน ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจตรงไหนจะทักมาบอกหรือว่าคอมเมนต์ หรือว่าทั้งอาจจะผ่านทาง YouTube หรือว่าทางทาง Facebook ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ถ้าอะไรที่ช่วยตอบได้ก็จะตอบแล้วก็บอกไปให้นะคะ ยังไงติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ